โอเคครับผมก็สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้อยู่เกม X City of Chaos อีกเช่นเคยนะ ก็เล่นมาสักพักหนึ่งแล้ว ตอนแรกเนี่ยโอ้โห กระตุกหมุนติ้ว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 เลย แต่ว่าตอนนี้ก็ก็คือหายแล้วนะครับ ก็จะมารีวิวทีมที่ผมใช้แล้วกันนะ ด่านเนี่ยบอกได้เลยว่ามันก็ติด max level เนาะ อ่ะก็น่าจะติดกับทุกคนตรงนี้นะ ตรงนี้เขาติดกับทุกคนเนาะอ่ะดูจากอันดับได้นะครับ ก็ เอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบเท่ากันหมดนะครับ ก็คือด่านวันแรกจะตันอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็หอคอยนะครับ หอคอยคนนี้เข้าไปถึงหนึ่งร้อยห้านะ อันดับหนึ่งอันดับสองเนี่ยร้อยห้าส่วนผมอยู่อันดับเจ็ดนะครับหกสิบสี่เท่ากับอันดับหกเลยนะครับ ก็โอ้ดูดิเขามีเขาสองดาวแล้ว แต่ว่าผมยังไม่มีตัวที่แบบเป็นขึ้นดาวชมพูเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันหลักๆเลยตัวที่แบกเนี่ย จะเป็นในส่วนของตัวจูล่งนะครับ โค้ดผมก็ยังมีอยู่นะสำหรับคนที่ เอ่ออยากจะได้ก็ติดต่อเข้ามานะ ก็ ขายราคาถูกแล้วกันเนาะเพราะว่ามันหาค่อนข้างยากนะครับ อ่ะ ในส่วนของทีมผมนะครับ ปัจจุบันใช้ตัว damage ตัวเดียวคือ ในส่วนของ จูล่งนะครับ ก็ skill ก็ประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวค่อยลงไปดูเนาะแล้วก็อุปกรณ์แดงนะครับ ก็ใส่สามชิ้นขาดแขน อุปกรณ์แดงผมขาดแขนนะครับ แขนไม่มีนะครับอันนี้ก็ อุปกรณ์แดงก็ตัวนี้สามชิ้น ตัวนี้ก็สามชิ้นนะครับ อันนี้มีอยู่ชิ้นเดียวนะ หลักๆเลยก็จะเป็นตัว damage อย่าง ตัวของจูล่งนะครับ เป็นโจมตีกายภาพนะตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว support นะครับ ตัวนี้ตัวธาตุแสง แล้วก็จะเป็นในส่วนของ support เหมือนกันธาตุสีแดง อ่ะถือร่มนะครับ แล้วก็เป็นตัว support อีกแล้วนะครับ เป็นสีแดงเหมือนกัน ตัวนี้ก็ตัวนี้เดี๋ยวเตรียมทำแล้ว คือมันสำคัญมากนะ ในส่วนของ การที่เราจะทำตัวขึ้นดาวเนี่ย ดาวสีชมพูนะครับ มันสำคัญก็คือ ไอ้ตรงที่มันเป็นตัว ระดับ อืม ระดับ R นะครับ อ่ะ ตัวระดับ R เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยอย่าเพิ่งเอาไปย่อยนะครับ ให้เราเอามาทำตรงนี้ก่อน ผมผมย่อยไปแล้ว <laughs> ผมย่อยไปหน่อยหนึ่งแล้ว มันก็เลยไม่มีนะ ส่วนตรงนี้ผมก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกเลือกดูนะว่าเราจะต้องใช้ตัวไหนบ้างนะครับ แล้วก็กดดูตัวหลักของเราเนาะว่ามันจะต้องใช้ตัวไหนนะครับ ขึ้นห้าดาว อ่ะเราก็ดูนะครับ ของผมในส่วนมากจะเป็นตัวของ น้องคนนี้นะ อ่ะก็ใกล้แล้วแหละ ถ้าทำได้ก็ขึ้นจะขึ้นดาวได้นะแต่ผมก็ต้องก็ต้องหาตัวเองซ้ำด้วยนะ อันนี้คือตัวที่มันแจกมาเป็นตัวตัวฮิวที่ค่อนข้างที่จะดีเหมือนกันตัวนี้เนาะ อ่ะนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ก็ damage มีตัวเดียวผมไม่ได้ใช้ในส่วนของตัวกุนอูที่เขาแจกนะ จะเน้นแบบเป็นตัวเดียวเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยที่ผมใช้กวนอูนะครับ ทีมเหมือนกันเลย แต่ว่าใช้กวนอูนะครับ มันจะติดอยู่ที่ชั้นที่หกสิบเอ็ดนะครับ หกสิบเอ็ดเนี่ย อ่า เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ชั้นที่หกสิบเอ็ดก็คือผมเปลี่ยนมาใช้จูล่งแล้วก็เลยผ่านนะ ตอนที่ใช้กวนอูด้วยเนี่ยมันไม่ผ่านครับ มี damage สองตัวก็จริงแต่มันไม่ผ่านนะ ก็เลยเออ เอาเป็นตัว heal แล้วกัน เพราะว่ามันก็ได้ buff ตรงนี้มาด้วยนะ buff ธาตุมาด้วย เห็นปะก็ตีค่อนข้างแรงแล้วก็มีติดเผาไหม้ด้วยนะ นี่ก็เป็นตัวแบบ buff ไปครับ แล้วก็มี damage ด้วยสำหรับตัวไฟ จูล่งมันดีอย่างหนึ่งก็คือมันมีตีหมู่ โหแต่ว่ายืนค่อนข้างลำบากนิดนึงนะ เดี๋ยวอันนี้ก็คือแบบก็คือผ่านแหละ นะก็ skip ไปเลยผมผ่านแล้วนะ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูชั้นนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเอาตัวนี้มายืนข้างหน้ามั่งนะครับ แล้วก็เอาจูล่งไป ไปยืนข้างหลัง อืม อ่ะจูล่งไปยืนข้างหลังสุดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวให้สองตัวนี้รับ damage ไปก่อน มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะ ขอ skip ไปแล้วกัน โอ้ไม่ไหว ก็คือมันมี skip ให้เราได้นะ มันดีตรงนี้แหละ โอ้ด่านนี้ค่อนข้างยากนะ ก็มีคนติดอยู่ มีผมกับอีกคนนึงก็ติดอยู่เหมือนกัน คนนี้ก็ก็ติดอยู่นะครับ สามคนที่ติด นะ มีคนผ่านแค่หกคนเอง ก็ถือว่าโอเคอยู่ เนี่ย ส่วนมากเขาก็จะใช้เป็นจูล่งกันด้วยนะครับ เพราะว่าจูล่งเนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ที่ตีหมู่แล้วค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็ถ้าใครมีก็ก็หามาใช้นะ มันทำกิจกรรมนะสำหรับตัวจูล่งอ่ะ เอ้า ผ่านเฉยไปไง เออ เอาเรื่องนะ มันก็ค่อยๆกดไปอ่ะ บางทีก็ผ่านบางทีก็ไม่ผ่าน เออ เอาจูล่งไว้ข้างหลัง แล้วแต่ด่านด้วยนะ เดี๋ยวเราดูด่านนี้ก่อน ด่านนี้ตัวโจมตี ของเขามีตัวยืนหน้าตัวหนึ่งนะ เราก็ปรับเปลี่ยนแผนไปตามที่เขา เปลี่ยน อุ้ย กดผิด อ่ะ ก็ปรับแผนตามคู่ต่อสู้ นี่ก็คือเป็นหอคอย เราก็ค่อยๆเล่นไปครับ อันนี้ผมไม่ได้เติมนะ ผมเป็นสายฟรีนะ แต่ว่าผมใส่โค้ดไง ข้อดีของการใส่โค้ดก็คือหนึ่งเลยได้จูล่ง แล้วก็สองเลยคือได้อุปกรณ์แดงมาทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เพราะว่ามันน่าจะใส่ได้สี่โค้ดเนาะ อ่ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยนึง อ่ะ ไม่ผ่านแล้ว โอเค ก็ตามนี้นะ ผมก็อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ นี่เลย ก็ถือว่าโอเคอยู่ วันแรก ดูอันดับโดยรวมแล้วกันนะครับ อันดับโดยรวมความคืบหน้าของด่าน คนนี้ก็ไปหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแล้ว เขาเวลยี่สิบเก้าแล้วนะ ก็ที่เหลือก็หนึ่งร้อยสี่สิบกันซะส่วนใหญ่นะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นอันดับพลัง อันดับพลังผมอยู่อันดับที่สิบของเซิร์ฟเวอร์นะ เลยเวลยี่สิบแปด คนนี้เวลยี่สิบเก้าที่เขา อันดับหนึ่งของด่านเนาะ นี่ ก็ ก็สามารถดันพลังขึ้นต่อได้ ถ้าผม ถ้าผมสุ่มกาชาเพิ่ม แต่ว่าเพชรผมจะหมดแล้ว <laughs> เพชรจะหมดแล้ว แล้วก็เอาข้ออยู่อันดับที่เจ็ดนะครับ คนนี้ก็อันดับหนึ่ง ชั้นที่หนึ่งร้อยห้า แล้วก็อันดับสี่ อ๋อ เป็นกิลนะครับ อันดับสี่ อ่ะ ก็จะหมดแล้วประมาณนี้นะครับ ที่เหลือเนี่ยเราก็ค่อยๆไป ค่อยๆเล่นนะ อันดับอารีนาก็อยู่อันดับสาม ก็ถือว่าถือว่าโอเคนะ ในการที่เล่น อืม โค้ดผม แจกไปแล้วนะ เดี๋ยวถ้ามีโค้ดใหม่เดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่นะครับสำหรับในส่วนของโค้ดเนาะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ในส่วนของจูล่งนะ ผมขายนะครับผม ขออนุญาตขายแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนะ มีอยู่ มีอยู่ประมาณสามชุดนะครับสำหรับจูล่ง โอเคเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน สามารถใส่ได้นะ ใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ ต่อหนึ่งคนนะครับ ต่อหนึ่งโค้ด ก็ต้องใส่ทั้งหมดสี่โค้ดถึงจะได้จูล่งหนึ่งตัวเนาะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่ะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ งั้นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ